สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Mitsubishi Lancer 1.6 MT ปี 2004 รถมือเดียวป้ายแดงครับ ขายเงินสดราคาอยู่ที่ 69,000 บาท ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินครับ น้ำมันล้วน 1,600 ซีซี เกียร์ธรรมดา รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชน มือเดียว ป้ายแดง ภายในสะอาดเรียบร้อย บอดี้บางๆ สีมีเก็บบ้างครับ ตามการใช้งาน ไมล์200,000 สนใจดูรถได้ที่พระราม9ก่อนถึงห้างเดอะไนน์เบอร์โทรติดต่อ 0614432829 หรือจะดูรถคันอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เพจขายรถมือสองนายหน้าโก๋กฤษตามลิงก์ด้านล่างเลยครับ